ประมาณว่าซื้อรถคันเดียวได้ 2 คือเป็นกึ่งเก๋งกึ่งกระบะขับสบายไม่ปวดขา นี่คือคุณสมบัติเขาเลยใช้งานนอกเมืองก็ดีในเมืองก็ดี ต้องชอบหรือเล่นหาจริงๆ ถึงจะซื้อตัว Smart Cab คือคันนี้เป็นรถบ้าน คือรถบ้านหมายความว่ารถบุคคลธรรมดาที่ไม่มีภาษี นะครับไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ผมอยู่กับกระบะ Smart Cab ที่ถือว่า เป็นรถเฉพาะกลุ่มเฉพาะรุ่น อีกหนึ่งคันสำหรับคนที่ต้องการเล่นหานะครับวันนี้อยู่กับหน้าหล่อ Smart Cab Rocco 2.4G เกียร์ออโต้ นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเจอ 4 ประตู นะครับรถ cab ก็จะมี ปริมาณ ค่อนข้างน้อยในตลาดรถที่เป็นรถมือสองเพราะว่าด้วยกำลังที่คนซื้อรถใหม่ก็ไม่ได้เยอะ คือต้องชอบหรือเล่นหาจริงๆ ถึงจะซื้อตัว Smart Cab เพราะว่าราคามันพอๆกับ 4 ประตูเลย นะครับราคาพอๆกัน เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเกียร์ออโต้ตัว 2004 เนี่ยตอนเปิดตัวตอนนั้นน่าจะประมาณ ราวๆ 880,000 890,000 ประมาณนี้ ราคาเท่า 4 ประตูเลยฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ได้ชอบเป็นการส่วนตัวที่แบบว่าเป็นรถกระบะตอนครึ่งเกียร์ออโต้ก็จะไม่ซื้อรุ่นนี้เลย เพราะว่าถือว่าราคาค่อนข้างสูง ตอนนี้มาเป็นมือ 2 แล้ว ผมจะมา confirm สภาพให้ฟังสำหรับรถปี 2018 คันนี้ 2018 คันนี้ สภาพ confirm เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พูดถึงตัวไฟก่อนนะครับ ตัวไฟก็จะเป็นพูดง่ายๆคือเอาตัวท็อปมาแต่งนั่นแหละ เอาตัวท็อปเอาตัว G มาแต่ง ตอนนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็น Full LED แล้วนะครับ ไฟ daytime ไฟอะไรมีครบ ในเกรด G หรือว่าเกรด E พัดนั่นแหละนะครับ ตัวไฟ ก็มาแต่งเพิ่มเติมก็จับชุดตรงชุดแต่งของ Rocco มาใส่นะครับนี่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอก เป็น December 2018 นะครับ 2018 เป็นเครื่อง 2004 ดีเซล 2004 ดีเซล 2,393 ซีซี เกียร์ 6 speed 150 ม้า ก็ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมัน คืออาจจะไม่ได้แรงจ๋าเหยียบแบบเหมือนกับตัว cab 2008 นะครับ แต่ตัวนี้ก็พอใช้ได้ก็มี power mode มาคอยช่วยนะครับ ถ้าต้องการทำความเร็ว แต่ในเรื่องของสภาพความเดิมรถพวกนี้เองเนี่ยก็คือ ถือว่าอายุยังไม่เยอะ สภาพความเดิมก็คือกิฟนะครับ สภาพน็อตไม่ขยับ โครงสร้างดีก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมคัดเองทุกคันเลยนะครับ คัดมาซื้อเข้าเองนะครับ แล้วก็บางคันก็มารีวิวขายออกเองนะครับ ก็เชื่อว่า ไม่ปล่อยผ่านนะครับ คันไหนไม่สวยนี่ก็ไม่นำมา confirm ไอ้ส่วนตำหนิรถมือสองมันมีอยู่แล้วนะครับรอยขีดโค้งรอยขีดข่วนไม่ว่ากัน ก็เป็นแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นแม็กตรงรุ่นตัวนี้นะครับ265 265 65 R17 นะครับแม็กดำเงาตรงรุ่น คือนอกจาก ความหล่อความเดิมจากโรงงานแล้วคันนี้ ไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับเลขไมล์อยู่ 50,000 กิโลที่สำคัญจุดแข็งของรถคันนี้เลยก็คือถ้าใครอยากจะซื้อรถเป็นเงินสดเนี่ยคือคันนี้เป็นรถบ้าน คือรถบ้านหมายความว่ารถบุคคลธรรมดาที่ไม่มีภาษี นะครับไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับไมล์อยู่ 55,000 กิโลสตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆมาตรวัดของ Rocco ก็จะ เป็นเฉพาะรุ่นของเขานะครับเฉพาะรุ่นของเขา เป็นกึ่งอนาล็อกกึ่ง ดิจิตอลนะครับประมาณนี้ 55,950 กิโลเมตรนะครับเป็น เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อ มี Eco Mode Power Mode มีให้เหมือนกัน นะครับก็ฟังก์ชันภายในเองก็จะเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าก็คือสังเกตได้ง่ายคือถ้ารถใช้มาช้ำเนี่ยเบาะผ้ามันจะดูโทรมมาก คือมันจะดูแลรักษาไม่ง่ายเหมือนกับเบาะหนังแต่ด้วยความที่คันนี้เองเนี่ยถือว่ารถที่เจ้าของเองก็ใช้รักษานะครับภายในไม่ได้ คือผมยังไม่ได้ฟอกไม่นะคือมาก็พร้อมขายเลย นะครับซอกนอกในเดิม ก็ถือว่าเฉพาะกลุ่มจริงๆนะเพราะว่าคันนี้ผมขายอยู่ 649,000 บาท ราคาเท่า4ประตู ถ้าไม่ได้เล่นหาจริงๆเนี่ยหรือไม่ชอบในตัว Smart Cab ออโต้จริงๆเนี่ยราคานี้สามารถที่จะซื้อ4ประตูกับผมได้สบายๆเลยเพราะว่าราคามันเท่ากันเลยมันเป็นมือ2เนี่ย มือ2ผมก็ขายราคาประมาณนี้แหละนะครับตัวแต่ไม่ใช่ Rocco นะหมายถึงว่าตัว4ประตูที่เป็นเกรด G หรือว่าเกรด E พัทนะครับเพราะ Rocco ผมก็ต้อง4ประตูก็จะ4ก็ขายแพงกว่านี้นิดนึงนะครับ 7-8 หมื่นประมาณนั้นคันนี้ 649,000 บาท ซื้อสดไม่มีแวตนะคันนี้เป็นรถ บ้านรถบุคคลธรรมดาเหมือนที่ผมบอกไอ้เรื่องความสวยความหล่อความเดิม ผ่าน นะครับชุดแต่งชุด นะครับพวกนี้แต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยหมดนะครับ ก็ถ้าจะไปแต่งเพิ่มส่วนใหญ่เขาจะไปลงแม็กกัน <laughs> ไปลงแม็กเป็นออฟเซ็ตอะไรก็ว่ากันแต่ผมว่าตัว 2004 เนี่ย มันแต่งเยอะไม่ได้เพราะว่าบางทีถ้าจะไปแต่งแบบสไตล์ออฟรถเหมือน 2008 คันก่อนที่ผมขายไปคือเขาแต่งมาจัดเต็มเพราะว่ามันสามารถรับน้ำหนัก เพิ่มได้เยอะเพราะว่าเครื่องมันแรงมันไม่ลากรถนะพูดง่ายๆแต่ตัวนี้ก็เน้นใช้งานมากกว่า นะครับอาจจะบรรทุกค้าขายบ้างเล็กน้อยหรือบรรทุกของไม่หนักนะครับด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ไม่ได้เสริมนงเสริมแหนบอะไรนะครับก็เน้นประมาณว่าซื้อรถคันเดียว ได้2คือเป็นกึ่งเก๋งกึ่งกระบะ ขับสบายไม่ปวดขานี่คือ คุณสมบัติเขาเลยใช้งานนอกเมืองก็ดีในเมืองก็ดี นะถ้าเป็นรถกระบะส่วนใหญ่จะเป็น 90% อ่ะมันจะเป็น รถเกียร์ธรรมดานะครับถ้าขับในเมืองก็จะปวดขาหน่อยแต่ตัวนี้ถือว่าเน้นสบายๆ นะครับขับชิวๆประหยัดน้ำมันนะเครื่องยนต์ 2004 นะครับ 2393 ดีเซลในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนที่เล่นหาอยู่มีไม่เยอะนะผมเช็คในตลาดแล้วรุ่นนี้ Smart Cab Rocco นะต้องบอก Rocco แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เกรด G ทั่วไปก็เกรด E ทั่วไปก็มีเยอะแต่ Rocco ใครอยากจะได้ขับไปขับรอๆนะครับไม่เหมือนใครและก็จะบอกว่าไปซื้อรถใหม่ดีกว่ารุ่นนี้หน้านี้ไม่มีแล้ว ทุกวันนี้เป็นหน้าหมูแล้วนะครับทุกวันนี้เป็นหน้าหมูแล้วสภาพสวยๆ 50,000 กว่าโล 649,000 แน่นอนก็ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมรถโตโยต้ารถคอแบรนด์อยู่แล้วคือรถแบรนด์ตลาดอยู่แล้ว ภายในสวย เดิมนะครับภายนอกก็สวยเดิม มีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อย ตามภาษารถมือสองก็ต้องมีตำหนิบ้างแต่สบายใจได้ว่า ซื้อรถสภาพแบบนี้หรือรถทุกคันที่ผมคัดมาไม่ต้องวัดดวงนะครับนอนอยู่บ้านก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถได้ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะสำหรับคันนี้ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดสนใจอยากจะให้ไปส่งที่ไหนนะครับนอนดูอยู่บ้านกดโทรมาสั่งเลยโทรมาสั่งซื้อเลยนะครับที่สายตรงส.ศักดาที่ 0997591779 นะครับ 0997591779 ได้ Rocco หน้าหล่อ Smart Cab ออโต้นะครับของดีมีน้อยใครอยากจะได้ก็ ทักเข้ามาหรือว่า inbox ทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับหรือ คอมเมนต์ฝากในช่อง YouTube ก็ได้หรือ TikTok ก็ได้นะครับที่เป็นช่องทาง Official ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากติดตามทุกช่องทางของเราด้วยแล้วก็สำหรับ YouTube ก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ 200,000 Subscribe นะครับที่จะ ถึงในเร็ววันนี้ที่ติดตามกันมาหลายปีที่ผ่านมาที่เราทำช่อง YouTube นะครับไม่ให้ลูกค้าซื้อรถแบบวัดดวงก็คือซื้อแบบ คือไม่ต้องมาดูรถอะนะครับใครอยากจะได้แบบไหนก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับเราจัดส่งให้ถึงที่บ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับ Revo หน้าหล่อ Smart Cab เกียร์ออโต้คันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ